ท่านจงถวายทานในสงเถิดเมื่อท่านถวายทานในสงอยู่จิตจักเลื่อมใสท่านเป็นผู้มีจิตอันเลื่อมใสแล้วภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์สังฆทานดีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทานประจำสกุลวงศข้าพระองค์ยังให้อยู่ แต่ว่าทานนั้นข้าพระองค์ให้เฉพาะหมู่ภิกษุผู้เป็นอรหันต์หรือผู้ปฏิบัติอรหัตตมักที่อยู่ป่าที่ถือบินทบาทที่ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดขหะบดีข้อที่จะรู้ว่าคนเหล่านี้เป็นพระอรหันต์หรือปฏิบัติอรหัตตมรรนั้นเป็นสิ่งที่รู้ได้ยากสำหรับท่านผู้เป็นครือหัด ผู้บริโภคการผู้ยังมีการนอนเบียดบุรบริโภคใช้สอยกระแจะจันและผ้าจากเมืองกาสีคัดทรงมาลาและเครื่องกลิ่นและเครื่องผัดทายินดีอยู่ด้วยทองและเงินขะหะบดีถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมากมีวาจาไม่แน่นอน มีสติลืมหลงปราศจากสัำปรชัญญะไม่มีสมาธิมีจิตหมุนไปผิดมีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นควรถูกติเตียนด้วยองค์นั้นๆั้นขหะบดีถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกรอก ไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะมีสมาธิมีเอกัคคตาจิตสำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยองค์นั้นๆขหบดีถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดีบิณฑบาทเป็นวัดก็ดี ฉันในที่นิมนต์ก็ดีถือผ้าบาังสุกุลเป็นวัดก็ดีนุ่งห่มขะหะบดีจีวรก็ดีถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมากมีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะไม่มีสมาธิมีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นควรถูกติเตียนด้วยองค์นั้นๆขหะบดีถึงแม้ภิกษุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดีบิณฑบาตเป็นวัดก็ดีชั้นในที่นิมนต์ก็ดีถือผ้าบาังสุกุลเป็นวัดก็ดีนุ่งห่มขหะบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกรอกไม่พูดมากมีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะมีสมาธิมีเอกัคตาจิตสำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นอันไกลๆควรสรรเสริญด้วยองค์นั้นๆเอาละขหบดี ท่านจงถวายทานในสงเถอิดเมื่อท่านถวายทานในสงอยู่จิตจกเลื่อมใสท่านเป็นผู้มีจิตอันเลื่อมใสแล้วภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายจากเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจำเดิมแต่วันนี้ไปข้าพระองค์จะถวายทานในสง์ภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใดาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ผู้นั้นชื่อว่าย่อมสก,การะเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด